ทุกคนมาเบิ่งหมากสตรอเบอรี่ลูกใหญ่กันบ่แม่นใหญ่ซื่อๆเด้ ใหญ่แบบตะโกนว่าสตรอเบอรี่ <laughs> กล่องนี้ก็ซื้อมาจากร้าน Chocolate Factory นะจ๊ะข้าเจ้ากะห่อแพ็กเกจมาให้อย่างดีเลย มาเบิ่งกันจ้า มาแกะกันแล้วก็มากินกันเบิ่ง อันนี้บ่แม่นสตรอเบอรี่ที่เป็นผลไม้เด้อ แต่เป็นสตรอเบอรี่มูสเค้กนั่นเองจ้า เบิ่งแม้ทุกคนความสตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่หลายๆ กินกะหอมชวนน่ากินเลยจ้า เค้กอีหยังคือมาเป็นตาฮักตะมุตะมิดีแท้บ่กล้ากินเลยอ่ะ นี่ขนาดซื้อมากินเองยังรู้สึกว่ามันน่ากิน ถ้าซื้อไปฝากผู้อื่นหรือในวันสำคัญ หรือนี่แนะนำเลย ผู้หญิงอย่างเฮาก็มักของน่าฮักน่าฮักอยู่แล้ว ถ้าแฟนซื้อมาให้กินอ่ะ คิดเบิงว่าสิลงขนาดใด มาลองกินกันดีกว่าจ้า ทานแล้วนะคะ อ้าวสัมผัสแรกคือละมุนลิ้นหลายหลายโอมูสคือแบบละลายในปากเลยอะบวกกับซอสที่คั่นอยู่ตรงกลางอะมันมีรสเปรี้ยวเข้ากันได้ดีเลย ถ้าผู้ใดมักส้ม ส้มในที่นี้บ่แม่นว่ามักส้มเขียวหวานหรือบักส้มจี๊ดเด้อจ้า อันนี้มันแปลว่ารสชาติเนาะ รสชาติเปรี้ยวจ้า ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็คือสิถูกใจคักเนาะ คันกินกับน้ำชาตอนกลางวันน่ะ คือสิเข้ากันดีคักฟินเลยอ่ะทุกคน มูสเค้กชิ้นนี้ก็อยู่ที่ราคา 135 บาทจ้า ราคากำลังน่ารักเลย นี่จ้า ให้เบิ่งกันชัดๆไปเลยว่ามันน่ากินขนาดไหน ข้างในเป็นเนื้อเค้กที่มีรสชาติกำลังดี กับซอสสตรอเบอรี่ที่มีรสเปรี้ยวตรงกลาง ข้างนอกก็อีเป็นมูสที่มีความละมุน แล้วก็มีใบโรสแมรี่กลิ่นหอมอ่อนๆ เสียบไว้เป็นจุกก้านสตรอเบอรี่จ้า รวมๆแล้วเข้ากันดีดี Enjoy หลายๆจ้า